ความน่ารักของแฟนๆเมื่อวานนี้เล่า moment ให้ฟังหน่อยโอ้โห
อ่ะ
ที่จอดรถงาน
fansign เมื่อวาน
fansign
อ๋อใช่
โอ้โหเธอกินพื้นที่แบบปิดไปหมดเลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเล่า moment ให้ฟังหน่อย
ก็ดีใจครับเป็นกิจกรรมที่ได้เจอแฟนคลับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะซึ่งหน้าเลยอะแบบระยะประชิดเลยครับใช่แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
ใกล้ชิดเนาะ อืม
ได้รับพลังบวกเยอะมากเลยครับก็จะมีแฟนคลับบอกว่าเอ้ยขอบคุณมากนะที่แบบโฟร์ทเป็นศิลปินแล้วก็เป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกขอบคุณเหมือนกัน
อืม
เขาเรียกอะไรถือโอกาสตรงนี้ขอบคุณแฟนคลับเหมือนกันที่support ผมอะไรเงี้ยแล้วก็เจมีไนน์ด้วยครับพวกเราสองคนรู้สึกว่าดีใจมากที่มีพวกคุณอยู่นะครับผมก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมพยายามแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมสร้างผลงานมาให้ทุกคนสนุกกันนะครับ
เจมีไนน์อะลูก
พี่เจมส์เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ดีใจครับดีใจไม่ได้ไปงานอย่างนี้นานมากๆแล้วครับแล้วครั้งล่าสุดที่ไปผมเห็นหลังจากที่เสร็จงานมาอย่างเงี้ยครับเขาจะ
อืม
มีเทรนใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วเขา เหมือนจะเอารูปตอน2ปีก่อน
อ่า
อืม
ที่ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นน่ะมีแฟนคลับอยู่4-5แถวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออตอนนั้นยังนิดเดียวอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่
เป็นวันเกิดผมพอดีด้วยตอนนั้นจำได้
เออเป็นวันเกิดพอดีด้วยแล้วอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ พอได้กลับมาแล้วพอได้มาดูว่าแบบเออเราเติบโตขนาดไหนเรา แบบเรียกว่าอะไรมีคนที่ support เราเยอะขึ้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจถึงแม้ว่าจะมีแบบบางคนอ่ะไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแบบ
มันรู้สึก appreciate กับการไปโชว์
ตลอดอืมใช่ รู้สึกเติบโตขึ้น
อืม
ในสายอาชีพครับ
นี่แต่ความฮอตของเราก็ยังถูกพูดถึงใน part ที่ไป fashion week มาบอกพวกเธอเป็นระดับ 20 ตัว top ที่แบบโอ้โห
อ่า
เอาเยอะ
ระดับโลกนะจ๊ะเธอจ๋
รู้สึกตัวท็อป
ผมชอบคำ
า
ไม่ธรรมดา
ถามพี่จริงเลยสุดยอด
มีที่พูด
แฟชั่น
ชอบคำถามพี่มาก
คำ ถามแต่งมาแล้วแต่งมาแล้วป่ะ
เออเป็นไง
ได้
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบเราถูกแบบหมายถึงว่า
เออพูดยังไงคะ
influ หลายๆท่านยกให้เราเป็นหนึ่งใน20คน
อ่า
ในระดับโลกเลย
ที่จริงดีใจมากเลยครับเราก็เป็นแค่แบบ เด็ก เด็กไทยคนไหนก็ไม่รู้ที่แบบ
เด็กไทยคนไหนก็ไม่รู้
อยู่ดีๆแบบมีชื่อเสียงมีผลงานแล้วมีคนติดตามอะไรเงี้ยแล้วพอได้ไปงานแบบใหญ่ๆแบรนด์แบบดังๆต่างประเทศแล้ว
อืม อืม
สามารถแบบเป็นที่เขาเรียกนะเป็นที่รู้จักและเป็น
อืม
สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยหรือว่าทำให้แบรนด์เนี่ยมีคนพูดถึงมากก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็นั่นแหละ
ถูกพูดถึง
ทำงาน ไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ตามก็เต็มที่ครับก็พยายามทำให้แบรนด์นั้น พึงพอใจมากที่สุดแล้วก็เราก็ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังๆ
อืมเออเป็นยังไงลูก
ครับผมอันนี้คือ
อ่า
ความรู้สึกความรู้สึกที่แบบเป็น
ของที่เราติดอันดับ top
อ๋ออันนี้ของที่ไป
ติดอันดับ
20
อเมริกาป่ะ
ใช
ใช่
ใช่
่
ค่ะ
ทอมมี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อเออดีใจมากๆครับดีใจมากๆเป็น โอกาสที่ได้ไป fashion week แบบที่อเมริกาครั้งแรกครับแล้วก็ได้เจอพี่ๆศิลปินมากมายที่ไปที่นั่นครับแล้วก็ดีใจมากๆที่เขาเห็นว่า character ของเราหรือว่าความเป็นตัวเราเหมาะกับแบรนด์ของเขาที่เขาจะให้ใส่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้ถูกเลือกหรือว่าได้ถูกเรียกว่าอะไรอะ ได้ถูก เป็นตัวแทนของไทยที่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเราก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเหมือนกันที่ได้ไป represent ความเป็นไทยที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับให้เขาได้รู้จักไทยแลนด์มากขึ้นครับ
นี่แฟชั่นสำหรับเราเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
แฟชั่นเหรอครับ
เออมันขนาดไหนมัน เลิศแค่ไหนคะ
อะไรครับเลือกแค่ไหนคือ
เออแฟชั่นของเราไงเราชอบแนวแบบไหนเออ
เราชอบเวนี้นะ
ก็คือแต่งได้หมดครับผมเป็นคนแบบว่า
เป็นคน เท่อะเนาะ
blend in ได้ blend หล่อ
ก็หล่อเนาะ
ลุคไหนก็เอาอยู่
ก็ได้ เซ็กซี่ก็ได้น่ารักก็ได้ก็เหมาะ
เออ
เออ
สำหรับทุกแบรนด์เลยนะครับผมก็ตอนนี้หัวใจยังว่างอยู่ครับ
หัวใจยังว่างคือไอ้เกี่ยวอะไรกับแฟชั่นอ่ะ
รอแบรนด์ ไม่รอแบรนด์อื่นมาเติมเต็มอยู่ไง
อ๋อ อ๋อหัวใจอ๋อโอเคครับผม
ใช่ใช่
อ่ะโอเคอย่างเจมส์ล่าสุดไปฝรั่งเศส
จะปรึกษาอะไรกันนะ อะไรนะครับ
เดี๋ยวกันอยู่ไปฝรั่งเศสได้สัมภาษณ์กับเคนโด
ปรึกษาอะไรปรึกษาอะไร
ผมเหรอแฟชั่นเหรอ
ด้วยเออไม่ที่สัมภาษณ์เคนโดอ่ะ
อ๋อที่เราสัมภาษณ์เคนโดใช่ไหมโอ้ย
เป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากๆครับเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ เรียกว่าอะไรเป็นเกียรติเป็นศรีของวงตระกูลผมมากเลยครับ
เดี๋ยวสิ
ใช่เป็นคนไทยคนแรกอะ <laughs> ดีใจมากๆแล้วก็ ตอนนั้นเกรงมากๆเพราะว่าตื่นเต้น ไม่รู้ว่าเขาจะแบบfriendly ไหมหรือว่าอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยเขาเป็นถึงแบบ The Kendall Jenner you know แล้วก็ดีใจครับเพราะว่าพี่เขาน่ารักมากแล้วก็ เขาก็พยายามทำให้เราไม่ตื่นเต้นแต่ยังไงเราก็ตื่นเต้นอยู่ดีครับ <laughs> ก็ดีใจครับที่ได้เป็น ตัวเลือกของ L'Oreal ที่ได้ไปครับ
แต่เขาบอกว่าเราดูแบบเจนสนามมากเลยนะ
เออ
จีนถามว่า
ดูแบบไม่ตื่นเต้นเก็
วางตัวไงวางตัวนู่นนี่
บไว้ได้
ผมเห็นเขานั่งไขว่ห้างอะไรอย่างเงี้ยชิวๆผมก็
นั่น
อืม
อ๋อโอเคงั้นเอาบ้างดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะดูเก่งไป
เออ
ใช่ใช่แต่ก็
เก่งเก่งเก่ง
น้อยอ่ะผมไม่ค่อยได้ไปสัมภาษณ์ใครอ่ะแล้ว ก็สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งก็เนี่ยมีเซอร์พอลสมิธอย่างเงี้ยคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เนี่ยเคนโดเจนเนอร์อีกคนนึงมีแต่ภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษาไทยไม่มาเลยอะไรแต่ก็ดีใจครับดีใจที่ได้ทำอะไรแบบนี้ครับใหม่ๆดีครับ
อ่ะเธอว่าค่ะล่าสุดก็ไปคอนเสิร์ตที่เกาหลี
เรียมา
อ๋อใช่ครับไปเกาหลีมาครับก็สนุกดีครับ
<laughs> จบแล้วเหรอ
เล่าเพิ่มอีกนิดนึง
แต่ว่า
เล่าเพิ่มอีกนิดนึง
เราขออีกหน่อยนึงได้ไหมเอาขออีกหน่อยนึง
อ่าเล่าเหรอ
เธอร้องเพลงภาษาเกาหลีด้วยอ่า
ใช่ใช่ครับร้องเพลงเป็นของพี่วินอะไรเงี้ยเขาเป็นมีเนื้อภาษาต่างประเทศอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าไปเกาหลีแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ่า อยากร้อง
เออภาษาเกาหลีดีกว่า
อืมงั้นเดี๋ยววันนี้โฟร์จะร้องให้ฟัง
ร้องเพลงภาษาไทย
ไปก่อน ยากไหมยากไหมด้วยคำของเขาที่ต้องออกเสียงต่างๆนานา
ก็ <laughs> ยากครับก็ให้เพื่อนช่วยอะไรเงี้ยเพื่อนที่สามารถแบบพูดภาษาเกาหลีได้อะไรเงี้ยช่วยแต่ว่าก็นั่นแหละก็งูปลาปลาครับเพราะว่าก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาเตรียมเพราะว่ากลับจากกัมพูชามาเออ
เห็นกว่าจะขึ้นคือซ้อมตลอดเวลาแบบว่าเหมือนคุยอยู่คนเดียวตลอดเวลาอยู่สนามบิน
ซ้อมตลอด
คุยอยู่คนเดียว
อะไรเงี้ยเออ
แล้ว ไม่ได้เอาหูฟัง
อันนั้นเขาซ้อมหรือเขาคุยกับตัวเอง
นึกว่าแบบเออท่องอะไรเออ
คือตลกมากเลยผมไม่ได้หูฟังไปไงผมไม่มีหูฟังไงแล้วโทรศัพท์ผมอ่ะก็แตกแล้วถ้าจะเห็นนะโทรศัพท์ผมก็
เออ
จอแตก
แตกอยู่แล้วผมก็ฟังอย่างเงี้ยปุ๊บฟังไปฟังมาก็ร้องเพลงปุ๊บโทรศัพท์หล่นแล้วหล่นอีกอะไรเงี้ยเออก็ตลกดี
เออ เออ
แต่ว่า
ก็ตลก
ก็ซ้อม
สงสารสงสารโทรศัพท์
ก็ซ้อมไปเรื่อยๆครับใช่
เออเป็นไงผลออกมาพึงพอใจไหมแฟนๆแบบโอ้
ก็ไม่รู้ว่าพึงพอใจไหมต้องถาม
ไม่รู้ว่า
กัน
แฟนคลับว่าเออชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แต่เราก็เตรียมบินไปอีกหลาย ๆ ที่ใช่ไหมคะเห็นว่ามีแฟนมีต
เดี๋ยวล่าสุดจะไปเวียดนามครับ
ด้วย อ่าเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ใช่เวียดนามวันที่18ตุลาวันเกิดผมพอดีครับ
อ่า
ก็อาจจะไปฉลองที่นู่นเลยครับ
อืม
ใช่
ใช่ใช่อันนั้นเป็น
เตรียม
Run the World Concert ครับ
ครับ
ใช่ก็ที่ไทยเราจัดไปแล้วใช่ไหมก็จะเป็นแบบเรียกว่าอะไรทัวร์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไปหลายๆประเทศครับก็น่าจะได้เจอกันนะสำหรับใครที่อยู่
เกลใหญ่ขึ้น
ต่างประเทศนะครับผม อาจจะได้ไปเจอนะจ๊ะ
เออ
มันจะมีความพิเศษอะไรขึ้นมาจากคอนเสิร์ตที่เราเคยแสดงไหม
แบบแตกต่างจากที่ไทยไหม
แตกต่างจากที่ไทยไหมเหรอก็
เผื่อแฟนคลับไทย
เราก็จะพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น
อ่างั้นไม่ได้ไปละ
อ่ะ โอเคเลย
ฟังไม่ออก
โอเคเลย
<laughs> ฟังไม่ออก
แล้วก็จะมีโชว์ที่อาจจะได้
ปรับเปลี่ยนเนาะ
แบบมีปรับเปลี่ยนนิดนึงแล้วก็จะมีโชว์ที่อยู่ในไทยแล้วก็เป็นแบบเรียกว่าอะไรอยากโชว์อีกที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
โอ้จะไปโหนเชือก
โอ้จะมีงูจงอาง
ไปโหนเชือก
อะไรที่นู่นไหม
อีกเปล่า
ที่นู่นนะ
คะ
จะมีงูจงอางอีกไหม
ยังต้องมีอยู่ไหมงูจงอาง
เออ
ไปคุยกับงูต่างประเทศ
ก็ไม่ไหวเอาแล้ว ผมจะไม่ได้แต่ว่าถ้าสมมติมันทำได้อะผมจะทำเลยนะ
เออ
ถ้าสมมติว่าสถานที่มันพอหรือว่า
เออ
อุปกรณ์มันพร้อมอะผมจะทำให้ดูเลยนะ
เอ
ทำได้แต่
โฟร์โฟร์เดอะ
อ
ว่าต้องรอดูก่อนว่า
ทาซาน
เออสถาน
นี่ไงเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเป็นชักเขยอร์กับเจ
สถาน
เออเจมีไนน์
มีไนน์แทนมันจะได้ไม่ต้องไปโหนอันตราย
ชักกะเยอะ
ชักเขยอร์
ได้
นี่คอนเสิร์ตหรือว่าอะไรงานกีฬาสี
ได้ได้ได้
เออเออ
เออ
ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืมแล้วเพลงเวียดนามจะมีบ้างไหมเพลงเกาหลีก็มีแล้วเพลงเวียดนามสักหน่อยไหมลูก
เวียดนามผม โอ้ อ่าก็ดูก่อนครับว่าร้องได้ปะ
หรือคราวนี้ให้เจมส์ร้องไหม
ฮะ
เออพร้อมไหม
เออรอบนี้เป็น
ได้
คุณต้องร้องไหม
เจมส์ร้องไหม
ให้ร้อง
อ๋อ
เออ
เวียดนามเต้นเออ
เออ ไม่ได้ง่ายๆเนอะ
เฮ้ยแต่อีกหนึ่งเรื่องในโซเชียลมีคนแซวเจมีไนน์ว่าแบบไปแซวพี่เก่งเขาบอกว่าน่ารัก
เออ พี่เก่งนะ อ๋อพี่เก่งฮาริส
อ๋อ
เก่งคณิตเก่งคณิตเก่งคณิต
เหรอครับ อ๋อใช่เขาเห็นเขาโพสต์รูปใหม่ไงก็แบบหล่อลิฟต์เอาไม่ลงแล้ว
เออน่ารักใช่ไหมเออ เออเห็นว่ามีชวนจะ
แต่ปรากฏเขาอยู่ชั้นหนึ่ง <laughs> ก็เอาไม่ลงก็แหละ
เออ
เออ
จริงๆมีชวนเขาจะชวนเขาร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวน่าจะได้ร้องเพลงอะไร
อ่า
มี
กันที่นู่น
ชวนเนาะ
พิรุธใส่เนี่ย
นี่ดูมีพิรุธใส่อ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากผลงานหน่อยค่ะให้แฟนได้ติดตามหน่อยเพลงด้วยเพลงจะ
เพลงของเราสองคนเออเพลงของเราสองคน
ทั้งคู่เกือบจะ4 ล้านแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่ารวมกันใช่ไหมเสีย
ไม่ไม่ไม่
<laughs>
เดี๋ยว
คนละ4 ล้านคนละ 4 ล้านอ่ะ
คนละสีคนละสี
โอ้จริงเหรอครับ
ใกล้จะ 4 ล้านแล้วทั้งคู่เลย
ใช่ใกล้ละใกล้ละ
จริงเหรอ
ใช่ฉันเช็คมาเธอ
พูดจริงปะเนี่ย
แล้วเขาจะโกหกเธอทำไมล่ะ
อ่าจริงเหรอครับ ก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณที่support กันนะครับผม
นะคะ
อืม
ก็ ตั้งใจผลิตผลงานเพลงมาให้ทุกคนฟังครับ แล้วก็มีคนฟังก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือว่า เป็นดารา
อ่า
เออ
มากหน้าหลายตานะครับที่
ท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์
คือก็ ที่เข้า
เส้นถูกเส้น
เต้นเต้น
ถูกเส้นละ
ร่วมเพลงเขาเรียกว่าเขาร่
เออ challenge challenge
วม challenge
challenge
challenge challenge
เพลงง้อนะครับก็มีพี่ๆไอดอลมีพี่
เออ
เออ
ศิลปินนะครับเต็มหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่support ซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ support พี่เหมือนกันนะครับ ผมดูทุกคนเลยนะ
เออ
ผมรักพี่ทุกคนนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
เออ
ใช่
อ่ะ
มีคำถามหนึ่ง
คำถามนะครับ
เอาเราไม่ถามเหรอวันเกิดเออ
คำถาม
วันเกิดครับ
วันเกิด
วันเกิด
เอาวันเกิดผมนะครับ
ใช
เอออ่ยากได้อะไรลองบอกลองแกล้งบอกดู
อืม
บอกคนข้างๆ
อะไรครับ
คนข้างๆไง
ไปนะ
ผมพี่ผมไม่ได้อยากได้อะไรเลยครับรู้สึกว่ามันพอแล้วแหละแต่ว่า
เออ
มันพอแล้วเลย
โอ้ยมากน้อยมากมันบอกละเออ
รวยจัง
รวยแล้วรวยแล้ว
เออ
อยากได้บ้านสักหลังหนึ่งเลย
เอาบ้านกูไปเลยไป
ไม่ได้อยากได้อะไรครับ ก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว แล้วก็มีความสุขแล้วครับก็
ครับผม
อยากได้อะไรเหรอ อยากให้ อยากไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษเลยครับรู้สึกว่ามันพอแล้ว
ค่ะ อืมอย่างรอบที่แล้วเราให้กอดเจมีไนน์รอบนี้เรา
โอ๊ยพอแล้ว
ทวงไหมไม่เอาแล้วเหรอ
พอแล้วทุกวันนี้แฟนคลับยังทวงอยู่เลยที่วันเกิดเจมีไนน์บอกว่า
เพราะ
ใช่ไหม
หอมครบหรือยังหอม
เออ
เหลืออีกกี่ทีอะไรเงี้ย
เออ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเจมีไนน์มันเอียนไง
เออ
เออเอียนเหรอฮะเจมีไนน์
อะไรนะครับ
เมื่อกี้กลับมาเรื่องเพลง
ไม่เดี๋ยวมันจะแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมันจะ
บ่อยเกินใช่ไหม
บ่อยเกินเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เป็น secret
เออใช่เดี๋ยวแบบแฟนคลับเบื่อไง
เดี๋ยวน้องจะโมโหเอาเดี๋ยวน้องจะโมโห
โมโห
อ่ะเมื่อกี้เรายังไม่ได้ให้
อย่ามาจับหนูนะ อย่ามาจับหนู
พี่เจมเอาสุดท้ายเมื่อกี้พี่เจมยังไม่พูดถึงเพลงเลยเออฝาก
พี่เจมพูดถึงเพลงของพี่เจมส์
ครับครับ
เพลงหน่อยฮะ
ครับก็เหนื่อยหน่อยนะครับสวัสดีมีครับก็ ไปฟังกันได้นะครับผมก็นั่นแหละเหมือนของโฟร์ทเลยก็เห็นคนที่เต้นกันตามโซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เต้นกันนะครับ แล้วก็มีเพลงใหม่ๆกำลังจะออกมาอยู่ครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่า จะเป็นเพลงแนวไหนนะทั้งคู่เลยครับทั้งคู่เลยแล้วก็
โอเคค่ะ
อ่า
เอาละ
<laughs> เอาละ
อ่ะ insert ค่ะ